ช่างแม่งหาห้องใหม่แม่ง นี่แหละดีสุดแล้วเกมจะเริ่มแล้ว ขอสีฟ้าทันไหม ห้ามบอกกัน ว้าว สุดยอด กูเป็น Imposter ทำเป็นเนียนๆทำเป็นเดินไปซ่อมของ แต่ความจริงกูหาท่อลงอยู่ไอเวน ไม่ ยังดีกว่า ตืบมาทางนี้ปึ๊บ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  เอ่อคิวได้ยัง คิวได้ยัง คิวได้ยังคิวไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ คิวไปแล้ว คิวไปแล้ว คิวไปแล้วดูกล้องวงจรปิดดิ ไอ้ม่วงจะไปห้องแอดมิน อ้าว อะไรเนี่ยทำเนียน What <laughs> ตอแหลไว้ก่อนนะแต่เขาไม่รู้หรอกว่าใครฆ่า Have อันนี้เอ้ย Shopee มาไงวะเนี่ย <laughs> Shopee มาไงวะเนี่ย ชิบหาย เอ้ยเขียนผิดเขียนผิดเขียนผิด เขียนผิดเขียนผิด มัวสคริปต์กันโอเคดีแล้ว กูก็สนุกต่อสิรออะไรอ่ะ <laughs> ไป เอ๊ะไปทางนี้ไปทางนี้ ทางนี้ เดินมาเนียนๆมาซ่อมของตรงนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วกูเดินเจอพวกมึงเมื่อไหร่แหละกูเสร็จมึงเสร็จกูแน่ มาเฮ้อะ เนี่ย ด้วยพลังอำนาจแห่งปิง ช่างมันยัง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  เราเดินเล่นไปเรื่อยๆก่อน เดินเล่นไปเรื่อยๆ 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 เดินเล่นไปเรื่อยๆแล้วกูก็มุดช่องลมและไอสัตว์ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมุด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 ช่องมุดช่องเออมุดถ้ำเออนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มันมีตัวมา มานี่ก่อน ยังไงมีคนแจ้ง report แล้ว มันรู้หรือเปล่าว่าเป็นเรา มันรู้หรือเปล่าว่าเป็นเรา อันนี้เขียนไป เขียนไป Black is dead. Black is dead. Who is imposter? อืม ใช่เหรอ อ้าว <laughs>